สวัสดีค่ะ ข่าววันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสลดใจมากค่ะ คือเหตุการณ์แทงกันเสียชีวิตในโรงเรียน นักเรียนชายวัย 14 ปี ถูกเพื่อนแทงเสียชีวิตหน้าห้องเรียนในจังหวัดศรีสะเกษ มีผู้บาดเจ็บอีก 3 ราย สาเหตุเกิดจากการหยอกล้อที่รุนแรงและการทะเลาะวิวาทที่ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ
พฤติกรรมการทะเลาะวิวาทหมายถึงการกระทำหรือการแสดงที่แฝงไปด้วยความขัดแย้งและความรุนแรง มักนำไปสู่การโต้เถียง การใช้คำพูดที่รุนแรง การใช้กำลังทางร่างกาย พฤติกรรมเช่นนี้สามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายปัจจัยค่ะ พฤติกรรมการทะเลาะวิวาทส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ การเรียน การทำงาน และสภาพจิตใจค่ะ
สาเหตุ 1. ด้านอารมณ์และจิตใจ ความเครียดสะสม ความอิจฉาริษยา และการขาดการควบคุมทางอารมณ์ 2. ปัญหาด้านการสื่อสาร การเข้าใจผิดในคำพูดหรือพฤติกรรม และการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมหรือก้าวร้าว
3. สภาพแวดล้อม เช่น ครอบครัวที่มีความขัดแย้งหรือทะเลาะกันบ่อย การอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีพฤติกรรมรุนแรง การได้รับอิทธิพลจากสื่อ เช่น ภาพยนตร์ หรือเกม หรือโซเชียล 4. ความขัดแย้งส่วนบุคคล เช่น ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
5. การเลียนแบบพฤติกรรม การเห็นหรือเรียนรู้พฤติกรรมการทะเลาะวิวาทจากคนรอบข้าง 6. ปัญหาทางสังคม การถูกรังแก บูลลี่ หรือการถูกกดดันจากทางสังคมค่ะ
ผลกระทบของพฤติกรรมการทะเลาะวิวาทในด้านต่างๆ 1. ชีวิต ระยะสั้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง ระยะยาว การสูญเสียความสัมพันธ์ที่สำคัญ และการขาดโอกาสในอนาคต
2. ทรัพย์สิน ระยะสั้น การทำลายทรัพย์สิน เช่น ของใช้ส่วนตัว อาคาร หรือสิ่งของสาธารณะ การเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหรือทดแทนสิ่งของที่เสียหาย การถูกปรับหรือฟ้องร้องให้ชดใช้ค่าเสียหาย ระยะยาว การสูญเสียทรัพย์สินที่มีค่าหากเป็นความเสียหายรุนแรง เช่น ยานพาหนะ การเสียเงินจำนวนมากในกรณีที่เกิดคดีความ หรือต้องจ่ายค่าเสียหายทางกฎหมาย
3. ร่างกาย ในระยะสั้นอาจได้รับการบาดเจ็บ เช่น รอยฟกช้ำ และบาดแผล ในระยะยาว พิการจากการบาดเจ็บรุนแรง หรือการสูญเสียอวัยวะ หรือความสามารถในการทำงาน
4. สุขภาพ ระยะสั้น ความเครียด วิตกกังวล หรืออารมณ์ไม่มั่นคงหลังเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท การเกิดปัญหาสุขภาพชั่วคราว เช่น ปวดหัว ระยะยาว การพัฒนาเป็นโรคทางจิตเวช เช่น โรคซึมเศร้า การขาดสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ
5. การเรียน ระยะสั้น การขาดสมาธิในชั้นเรียน การเสียเวลาในการเรียน และคะแนนหรือผลการเรียนลดลง ระยะยาว การถูกพักการเรียนหรือไล่ออกจากสถานศึกษา
วิธีการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่การทะเลาะวิวาท 1. การควบคุมอารมณ์ 2. การใช้คำพูดที่เหมาะสม
3. การหลีกเลี่ยงสถานการณ์สุ่มเสี่ยง 4. การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา 5. การหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติด
หน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ สายด่วนตำรวจ 191 สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300
สายด่วน 1424 กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สายด่วนสุขภาพจิต 1323 กรมสุขภาพจิตค่ะ
ต้องพูดอะไรวะ
วิธีการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่
เริ่ม
วิธีการ
4.1 ไป
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย